สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Minecraft Pocket Edition V1.00 เราเดินทางมาถึง EP ที่ 10 กันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรคืบหน้ากับการที่จะเจอเพชรเลย ไม่เจอแม้กระทั่งเหมือง ไม่เจออะไรเลย ตอนนี้ผมก็พยายามจะหาเพชร แต่ก็ไม่เจอเพชรเลย นั้นผมเลยจะมีความคิดว่าผมจะทำเหมืองแบบทางตรงแบบที่ยูทูบเบอร์ Minecraft ดังๆก็ทำกัน ใช่ ผมจะทำอย่างนั้นแหละ ซึ่งผมจะเอาตรงที่ผมเคยขุดหินตรงนี้เป็นเหมือง นั้นก็เริ่มเลยแล้วกัน ขุดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอเหล็ก เจอเพชร เจอทอง ผมว่าผมน่าจะขุดเหมืองมาลึกเกินไปแล้วมั้ง น่าจะลึกเกินไป ขุดไปเรื่อยๆแล้วกัน จนกว่า pickaxe จะพัง แล้วค่อยขึ้นกับ พูดไม่ทันขาดคำ